ริมทะเลเคยโดนยัดเยียดให้ซื้ออะไรบ้างครับ
โอ้โฮเคยเวลาเอากุ้งเอาปูมาขาย
ใช่มี
ทิช
เออ
เด็กมาขายขนมอะไรอย่างเงี้ย
ชู่
เออ
นะครับยัดของขายคนไม่ซื้อ คนไม่ซื้อแล้วทำแบบนี้เลยฮะ
แล้วมันด่าหันหน้ามาหาใครครับ
นี่นั่งอยู่ตรงนี้คุณมาพัดของใครตรงนี้ด่าอยู่
โอ้
ถูกต้องไหมเด็กก็นั่งอยู่เนี่ย
ไม่ใช่แค่ผมแค่คนเดียวนู่นเขาก็โดนเตียงอื่นเขาก็โดนเมื่อกี้เขาก็พูดอยู่ ทำมาหากินสุจริตไม่มีใครว่าหรอกครับลุงแต่ลุงอย่าไปด่าลูกค้าถ้าลูกค้าเขาไม่ซื้อ
มันสิทธิ์ของเขาไม่ใช่ไปยัดเยียด
โอ้โหแล้วลุงโวยถูกตัวซะด้วย
อืม
ลุงโวยใครรู้ป่ะนักท่องเที่ยวแต่คือพี่นัทนักข่าวเรา
อา อ๋อ
โวยถูกตัวซะด้วยนี่แหละครับนี่เป็นคลิปที่เป็นการปะทะคารมกัน
ไม่ใช่แค่ผมแค่คนเดียวนู่นเขาก็โดน
นะครับโอ้มาอย่างเงี้ยลุง
เตียงอื่นเขาก็โดนเมื่อกี้เขาก็พูดอยู่
นะครับนักท่องเที่ยวนะครับกับพ่อค้าเล่ริมหาดจอมเทียน
ทำมาหากินสุจริตไม่มีใครว่าหรอกครับลุง
พ่อค้าคนนี้นะครับถูกนักท่องเที่ยวคนอื่นปฏิเสธนะครับการซื้อของมาแล้วแล้วจะยัดเยียดให้ซื้อให้ซื้อให้ซื้อลูกค้าเขาปฏิเสธอีกอ่ะก็พ่อค้าคนนี้คงโมโหแล้วมั้งด่าถ้อยคำหยาบๆคลายๆแล้วปาของที่เขาขายลงพื้น
แต่ลุงอย่าไปด่าลูกค้าถ้าลูกค้าเขาไม่ซื้อ
เออ
นักท่องเที่ยวเข้าไปเตือนแล้วก็ไปถ่ายคลิปสิครับนี่แหละท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์กับพฤติกรรมของพ่อค้าคนนี้
ไม่ใช่แค่ผมแค่คนเดียวนู่น
นี่แหละครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
เขาก็โดน
10 สิงหาคมที่หาดจอมเทียนพัทยา
เตียงอื่นเขาก็โดนเมื่อกี้เขาก็พูดอยู่
ค่ะ
เมื่อวานนี้เราไปคุยกับพี่นัทครับ
ทำมาหากินสุจริตไม่มีใครว่าหรอกครับลุง
คุณนัทนันทพงศ์สิริไลครับอายุ 28 ปีเป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นพัทยาด้วย
แต่ลุงอย่าไปด่าลูกค้าถ้าลูกค้าเขาไม่ซื้อ
เออมันเกิดอะไรขึ้นน่ะพี่นัท
นี่เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุอ่ะก็พาลูกนะพาเมียน่ะไปนั่งเล่นริมหาดจอมเทียน
หน้ามาหาใครครับ
ระหว่างนั้นมีพ่อค้าหิ้วตะกร้ามาขายของช่วยซื้อหน่อยได้ไหมลุงขายไม่ได้เลยตามฟอร์ม
เออๆๆ
นะครับพี่เขาปฏิเสธเพราะลูกไม่สบายคือจะซื้อมาก็กินไม่ได้อ่ะนะแต่
ไม่ใช่แค่ผมแค่คนเดียว
อ๋อ
เขาก็โดน
พอพ่อค้า
เตียงอื่นเขาก็โดนเมื่อกี้เขาก็พูดอยู่
ได้ยินแบบนั้นก็ยังคะยั้นคะยออยู่คะยั้นคะยออยู่ก็ปฏิเสธไปอีก
ทำมาหากินสุจริตไม่มีใคร
ค่ะ
จากนั้นพ่อค้าก็
ว่าหรอกครับลุง แต่ลุงอย่าไปด่าลูกค้าถ้าลูกค้าเขาไม่ซื้อ
เดินหันหลังกลับไปไม่รู้พ่อค้าเห็นใครเตี้ย
อาตะโกนมาด่า
ไอ้เตี้ย
อ้าว
ไม่รู้ว่าใครเตี้ยแถวนั้นนะนี่แล้วปาของลงพื้น
โอ้โฮ
เขาก็เลยพยายามพูดกับพ่อค้าว่าพี่ทำไมพี่ทำแบบนี้ล่ะนะก็เลยเอามือถือถ่ายคลิปเอาไว้หลังจากนั้นก็มีนักท่องเที่ยวมาฟ้องเลยเตียงผ้าใบข้างๆบอกโอ้ยนี่แหละผมก็โดนแบบนี้เลยพี่
อ๋อแสดงว่าพอเสร็จแล้วเขาก็ปาของลงพื้นแล้วก็เก็บกลับมาก็มาขายคนอื่นอีกไม่ซื้อก็ปาอีกอย่างเงี้ยเหรอ
งงกันไปอย่างนั้นฟังพี่นัทหน่อย
ผมก็เลยบอกลุงพอดีลูกผมอ่ะเป็นมือเท้าปากไม่กินไม่ได้และทีนี้ลุงเขาก็เดินหันหลังไปสักพักหนึ่งเขาก็ด่าคำหยาบมาเลยบอกว่า ผมก็เลยคุยกับแฟนว่าเฮ้ยเขาด่าใครอ่ะสักพักหนึ่ง ลุงก็ปาของลงกับพื้นเลยมันก็รู้สึกแย่เนาะพอดีเราพาลูกไปหาความสุขไปนั่งชมวิวดูทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
แม่พี่นัททีแรกจะพาครอบครัวไปเที่ยว
เออเซ็งเลย
ได้ทำข่าวแทนเลย
เออ
ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณผู้ชมมาสักบ่าย3 โมงในตำรวจสภ.เมืองพัทยาก็เชิญตัวลุงพ่อค้าคนนั้นมาสอบปากคำครับเขาชื่อลุงตั้มหรือว่านายภูวดลอายุ58 ปีลุงตั้มแกบอก ก็ยอมรับว่าผมมาดื่มเบียร์เข้าไป
อืม
แล้วก็มีอาการสติไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ
เอ้าเหรอรู้ตัว
อันนี้
เหรอ
ด้วย
ผมก็ยอมรับนะแต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะด่าลูกค้า
เอาแล้วปาของทำไมอะลุง
ก็ไอ้ของที่ปาก็ของผม
ก็เข้าใจไง
ผมไม่ได้ปาของคนอื่น
ไม่ก็เข้าใจแต่การแสดงแบบนั้นมันไม่ดีครับคุณลุง
เออ
แต่ว่าคุณลุงแกก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นยืนยันว่าจะไม่ให้เกิดอีกนะครับ
เออ
ของผมเต็มตะกร้าผมจะขายหมดอยู่แล้วเหลือแค่2ห่อครับเหลือแค่2ห่อเหมือน2ห่อแบบนี้แหละครับผมจะขายหมดแล้วทีนี้สติผมกินเบียร์มาด้วยขวดหนึ่งพอดีสมองผมไม่ค่อยดีด้วยผมก็เลยโยนของทิ้งไงใช่ผมอยากขอโทษเขาถ้าผมทำอะไรผิดผมก็อยากขอโทษเขาคือยกโทษให้ผมด้วยถ้าผมพูดผิดอะไรอะไรไปผมขอโทษด้วย
โอ
ลุง้แกก็ขอโทษนะ
แต่เมื่อกี้ลุงยังกระดกอยู่เลยนะ
เมื่อกี้
ใช่ใช่
แกกินชาเขียวอยู่ด้วย
อ๋อ
ข้างในอันน่าจะเป็นชาเขียว
ขวดแก้วเหรอ
เออ
ขวดแบบนี้เห็นบ่อยตำรวจลงบันทึกว่ากล่าวตักเตือนครับแล้วก็เปรียบเทียบปรับข้อหาพรบความสะอาดแล้วก็ปล่อยตัวลุงแกออกไปครับ
ครับ
ค่ะ